ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ DC Worlds Collide เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว IDLE จากจักรวาล DC นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ มันเปิดที่ต่างประเทศมานานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งลง store ไทยวันนี้เลยครับสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆของในภาคนี้ก็คือมีหลายมิติมาชนกันนะครับผมก็ทำให้มีการต่อสู้กันระหว่างฮีโร่นะครับฮีโร่หนึ่งคนก็อาจจะมีหลายเวอร์ชันไง อย่างเช่นซูเปอร์แมนก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นคนดีกับเวอร์ชันที่เป็นคนไม่ดี ส่วนระบบการเล่นของเกมนี้ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ เพราะว่ามันเป็นแนว IDLE ไง มันก็คล้ายๆกับเกมในแนวเดียวกันนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นของจริงเลยกันแล้วกันว่าเป็นยังไง สิ่งแรกที่ควรทำในเกมเลยคือรับของรางวัล IDLE ก่อนด้านล่างตรงนี้เนี่ยแหละ พอดีผมกดรับไปเรียบร้อยแล้วของรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละครับก็กดรับให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มันจะมีเร่งความเร็วด้วยนะครับ อันนี้แนะนำให้กดก่อนที่จะเลิกเล่นนะครับ เพราะว่ารางวัล IDLE เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับภารกิจหรือว่าด่านที่เราผ่านไปไง ยิ่งเราผ่านไปไกลของรางวัลมันจะผลิตให้เราเยอะ เราค่อยมากดตอนที่เราจะเลิกเล่นก็ได้ ซึ่งมันฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เพชรครับผม และถ้าเกิดว่ามีคนมาให้พูดคุยก็ลองพูดคุยดูนะครับ บางทีอาจจะมีของรางวัลหรือว่าระบบใหม่ๆเปิดขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนการต่อสู้เนี่ยให้มาที่ด้านขวาล่างก็ได้ครับคำสั่ง main stage ตรงนี้จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูก่อนเลยกันละกัน ก่อนจะต่อสู้ก็จัดทีมกันก่อนเล็กน้อยนะครับ คือเกมนี้เราจัดได้ ห้า คนสลับตำแหน่งได้เลยเต็มที่นะครับ สายแทงก็ควรยืนหน้าเนาะ สายอื่นๆก็ควรยืนหลัง อันนี้น่าจะรู้กันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของชนะทางแพ้ทางด้วยนะครับ ดูด้านซ้ายบนก็ได้นะครับ แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดงนะครับ ระบบธาตุของเกมนี้มีแค่นี้ แต่ว่ามีเรื่องของการจัดทีมเอาโบนัสด้วยนะครับ อย่างเช่นที่ผมจัดเลยคือแดง สอง ฟ้า สอง เขียวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น สอง สอง หนึ่ง จะได้รับ เอช พี กับ Attack โบนัส แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดสีเดียวกัน สาม ตัว อีก สอง คนเป็นใครก็ได้ จะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นกันเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนอันนี้ถ้าเกิดจัดแค่ สอง สี สีหนึ่ง สาม สีหนึ่ง สอง ก็จะได้รับเพิ่มขึ้นกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าจัดสีเดียวกัน สี่ คนก็จะได้รับเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดว่าเราลงสีเดียวกันหมดเลย ก็จะได้รับโบนัสกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนด้านซ้ายล่างจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยใช่ไหม อันนี้ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนครับ เราจะสามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์ไฮเทคที่สามารถออกมาช่วยโจมตี buff debuff ศัตรูได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรอยู่ ส่วนอีกอันนึงคือ Ultimate ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือการจัดลำดับว่าจะให้ใครใช้ Ultimate ก่อนหลังนั่นเองครับ คือเกมนี้เวลาสู้มันจะมีระบบพลังงานอยู่ด้วยนะครับ ดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมเออ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนรอ cooldown แล้วจะใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องจัดลำดับกันนิดนึง ว่าจะให้ใครใช้ก่อนใช้หลัง หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเองก็ได้นะ ดูด้านขวาบนมันมี auto มีคูณสามเห็นป่ะ เราปิด auto แล้วเราก็กดใช้ skill เอาเองได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกกันละกัน ส่วนตัวผมก็ปล่อย auto ชิวๆไปครับ สบายๆ เมื่อกี้สู้จบเร็วไปหน่อยครับ ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นด่านที่มีแต่กีกีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีบอสแล้วก็มันจะตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ผมเคยสู้กับศัตรูเป็น สิบ turn เลยนะ เราดูด้านซ้ายบนได้นะครับว่าเขาให้เราสู้ได้สูงสุดแค่ สิบห้า turn เท่านั้นครับ โดยรวมแล้วเกมนี้ก็เล่นไม่ยากครับ ท่านผู้ชมก็ปล่อยบอท auto สู้กันเพลินๆได้เลยนะฮะ ถ้าไม่ไหวก็แค่ไปอัปเกรดหรือว่าเปิดกระชับปองแค่นั้นแหละ ส่วนกิจกรรมรายวันก็มีเยอะเหมือนกันนะ ให้ไปดูที่คำสั่ง Multiverse ในเนี้ยมันจะมีหลายอย่างเลยครับ อย่างเช่น War World อันนี้ก็คือ Arena หรือว่าต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นสู้กับ เอ ไอ นะครับ และสิ่งที่ควรทำก่อนเลยคือมาจัดทีมป้องกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยลำดับอาจจะร่วงรัวๆได้เลย ส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาก็จะสุ่มคู่ต่อสู้มาให้ดูครับว่าจะเจอกับใครบ้าง ก็พยายามดูค่าพลังของเขาไว้ด้วยนะครับ ใครค่าพลังต่ำกว่าก็เข้าไปบวกได้เลย ส่วนการต่อสู้ก็เหมือนด้านนอกเนี่ยแหละครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันครับ แต่เราอาจจะจำไว้นิดนึงนะว่าทีมของคู่ต่อสู้เนี่ยเขามีใครบ้างครับ เผื่อมัน work ขึ้นมาเราจะได้ก๊อปปี้เอาไปเล่นบ้าง ส่วน arena ที่สู้กับผู้เล่นอื่นจริงๆ มันจะเป็นอันนี้นะครับ Victor Arena แต่ว่ากว่าจะเปิดอีกนานเลยครับ คือต้องผ่านด่านสิบเอ็ดอะเล่นหลายวันอยู่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์ครับเขาจะคัดเลือกจากคนที่มีคะแนนสูงๆใน Elite Arena แล้วก็ไปแข่งกันแบบทัวร์นาเมนต์ใน Victor Arena ส่วน dungeon ต่อมาคือ Evil Fall นะครับ อันนี้ก็คือสู้กับบอสนั่นเองครับ บอสจะออกมาเพียงตัวเดียวเลย และรางวัลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างความเสียหายให้กับบอสได้มากแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามหาตัวที่โจมตีเดี่ยวแรงๆมาใส่เอาไว้นะครับผม ส่วนไอเทมที่ได้รับเยอะๆจากในกิจกรรมนี้เลยคือพวกของสวมใส่นะครับ และพอเราจัดการบอสตัวแรกไปได้แล้วเลเวลสองโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ไปสู้เรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะไม่ไหวกันละกัน dungeon ต่อมา Convergence นะครับ อันนี้ดีตรงที่ว่าเวลาเราผ่านไปในแต่ละด่านนะครับ เราจะได้รับตัวละครด้วยนะ แต่ไม่ใช่หมายความว่าผ่านด่านเดียวแล้วได้เลยนะครับ ต้องผ่านทุกด่านที่อยู่ในแต่ละโดมก่อนครับ อันนี้ก็คือผมผ่านไปสามโดมได้ตัวละครมาสามคนเลยครับ แต่ปัญหาใน dungeon นี้เลยก็คือว่าเขาบังคับให้เราลงได้แค่บางตัวละครเท่านั้น ก็แล้วแต่โดมกันไปครับว่าเขาให้เอาตัวอะไรลงไปบ้างครับ ส่วน dungeon ต่อมาครับให้ออกมาด้านนอกก่อน แล้วก็เลื่อนไปด้านขวาจะเจอเนี่ยครับคำสั่ง Adventure ในนี้จะมี Digital Universe อยู่ ส่วนการเล่นในระบบนี้นะครับ มันจะค่อยๆเดินไปทีละช่อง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 ไปจนกว่าจะจบนั่นเองนะครับ แล้วก็บางช่องจะมีไอเทมอยู่ด้วยใช่ไหม และบางช่องเนี่ยถ้าเกิดเราเก่งกว่าศัตรูมากๆครับ มันจะสามารถ skip ข้ามไปได้เลยโดยไม่ต้องลงไปต่อสู้ครับ ให้เราสังเกตด้านขวาล่างที่ใกล้ๆปุ่ม fight อ่ะมันจะมีคำสั่งติ๊ก skip battle อยู่นะครับ พอเราเริ่มสู้ปุ๊บศัตรูก็จะล้มทันที ถ้าเกิดว่าเราชนะนะ ถ้าเกิดว่าเราแพ้เราก็จะเป็นฝ่ายล้มแทนเท่านั้นเอง พอสู้จบในแต่ละด่านเขาจะมี buff ให้เราเลือกด้วยนะ อันนี้ก็เลือกให้ดีก่อนที่จะลุยต่อกันละกัน ส่วน dungeon ถัดมา Elseworld ในกิจกรรมเนี้ยเขาจะให้เราเลือกทีมใดทีมหนึ่งลงไปต่อสู้กับบอสครับ และบอสแต่ละวันเนี่ยเขาจะมี debuff ไม่เหมือนกัน เรากดที่เครื่องหมายตกใจดูได้เห็นไหมเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นวันนี้ที่ผมเล่นนะครับเขาบอกว่าเวลาที่ศัตรูทำความเสียหายให้กับเราอ่ะเราจะโดน debuff แบบสุ่มๆด้วยครับและด้านล่างเขามีบอกนะครับว่าเราควรจะเอาใครลงไปต่อสู้ ซึ่งผมเห็นว่าตี้ที่สามเนี่ยมีสามคนเลยครับที่เขาแนะนำอยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองเลือกตี้ที่สามไปสู้ดูก็แล้วกัน พอเข้ามาแล้วนะครับไอเนี้ยจะเป็นลักษณะของ roguelite เลยก็คือจะมีให้เราเลือกว่าเราจะลงไปต่อสู้เพื่อรับรางวัลหรือว่าเราจะไปสุ่มหาฮีโร่คนอื่นๆ คือในระบบเนี่ยถ้าฮีโร่เลือดลดแล้วลดเลยตายแล้วตายเลยไงถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยมันยังมียาให้เราชุบชีวิตฟรีได้หนึ่งครั้ง หรือไม่ก็ไปรอลุ้นชั้นถัดไปครับว่ามันจะเจอพวกที่ฮิลได้หรือว่าชุบชีวิตได้หรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวชั้นแรกผมลองเลือกฮีโร่ดูก่อนกันละกันเอาใครดีเอาซูเปอร์บอยมาก่อนละกัน เป็นตัวสำรองไปก่อนนะส่วนรอบนี้มีแต่การต่อสู้หมดเลยงั้นก็เลือกสู้เลยละกัน ค่าพลังของเราสูงกว่าศัตรูเยอะไม่น่ามีปัญหานะอ่ะเดี๋ยวลองดูดิไหวไหม ตัวละครพวกนี้ผมไม่มีสักคนเลยมีอยู่คนเดียวก็คือคนนี้คนเนี้ย คนนี้เขาฮิวได้ไงได้ฟรีมาจากใน dungeon อะเนาะ โอ้ มีกลางโล่ด้วย ส่วนคอนสแตนตินหรือว่าคนที่ใช้เวทไฟอ่ะเราจะได้รับฟรีหลังจากที่เรา login เจ็ดวันนะครับถ้าเกิดใครเติมเยอะก็อาจจะได้มาก่อนก็ได้นะอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับรู้จักทรงแล้วทีมผมน่าจะชนะได้เลยแบบชิวๆครับอุ้ยเล็กลูเทอร์กลางโล่ให้ทั้งทีมนี่แหละครับที่เขาบอกว่าเป็น top tier ตัวนี้เลย top tier สำหรับสายแท้งอะนะงั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามเลยกันละกันครับดูทรงแล้วชนะแน่นอน พอสู้เสร็จแล้วเขามี buff ให้เราเลือกด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้จะเลือกอะไรเลยเลือกเป็นอัตรา cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันถึงแม้ว่าความแรงมันจะน้อยกว่านะครับสีม่วงดีกว่าเนาะสีทองก็จะดีกว่าสีม่วงนะครับไม่เป็นไรเลือกตามที่ชอบไปก่อนกันละกันเนาะโอเคคราวนี้สุ่มมาเจอแต่ต่อสู้อีกแล้วครับท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงชั้นบนสุดเพื่อรับของรางวัลนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้โดยตรงนะครับมันจะอยู่ในบังเกอร์ของเราด้านหลัง ในนี้เขาจะให้เราสร้างห้องของฮีโร่ขึ้นมาครับซึ่งเราเลือกได้ด้วยนะว่าจะสร้างของใครขึ้นมานะครับแต่ว่าไอเทมที่ต้องใช้เนี่ยมันจะหาได้จากระบบ exploration ที่อยู่ใน adventure ครับตรงนี้ตรงนี้ต้องผ่านด่าน ห้าขีดสามสิบ ก่อนมันถึงจะเปิดส่วนห้องแรกสุดที่เกมบังคับให้เราสร้างนะครับจะเป็นห้องของ Batgirl นะครับในเนี้ยมันจะมีการส่งคนไปหาของด้วยนะครับอันนี้ผมส่งไปเรียบร้อยแล้วก็รอแค่เวลาผ่านไปเดี๋ยวก็ได้ได้รับไอเทมส่วนตรงกลางเป็น bookshelf นะครับอันเนี้ยเราจะได้รับหนังสือมาจากการสำรวจในบางภารกิจนะครับแล้วก็เอาหนังสือเนี่ยแหละมาสะสมใส่ในนี้ได้ครับและเราก็จะได้รับรางวัลเป็นการตอบแทนด้วย และในห้องเนี่ยยังตกแต่งได้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนเห็นเป็นรูปไม้แปรงทาสีใช่ไหมเออเรากดเสร็จปั๊บจะเห็นว่ามันมีรางๆอยู่ครับเราสามารถคลิกแล้วก็ดูรายละเอียดได้ว่าของพวกนี้เนี่ยมันหามาได้จากระบบใดบ้างนั่นเองครับก่อนหน้านี้ผมหามาได้แล้วเป็นถ้วยถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนครบเนี่ยก็จะได้รับเพชรมาเป็นการตอบแทน ส่วนต่อมาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือ Hall of Justice มันคือระบบกิลนั่นแหละครับในระบบกิลเนี่ยมันจะมี League Challenge อยู่ด้วยก็คือ dungeon ประจำวันของกิลนั่นแหละครับถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นวันแรกสู้ไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะครับพลังของบอสนี่เกือบแสนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นด่านแรกสุดก็ตามแต่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมกิลไงทุกคนในกิลจะต้องช่วยๆกันครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถช่วยหรือว่าเรียกเพื่อนมาช่วยได้ด้วยนะครับให้มาที่คำสั่ง Machinery อะครับแล้วดูด้านซ้ายมันจะมีสองเมนูใช่ไหมเมนูแรกก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวละครตัวไหนของเราไปช่วยเพื่อนส่วนอีกอันหนึ่งก็คือมีเพื่อนคนไหนส่งฮีโร่มาช่วยบ้างนะครับซึ่งกิลผมอะอยู่คนเดียวไงก็เลยยังไม่มีใครมาช่วยเหลือกันนั่นเองครับทีเนี้ยพอเราจัดการบอสเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยอย่าลืมแวะไปดูที่ร้านค้ากิลด้วยนะครับเขามีของแลกอยู่โดยเฉพาะเศษชิ้นส่วนของตัวละครครับเอาไปอัปเกรดตัวละครได้ ส่วนที่น่าสนใจอีกอันนึงเลยคือ Gallery Trade นะครับผมคือเกมนี้เนี่ยมันจะมีจิ๊กซอว์อยู่ด้วยได้จากการเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละครับเราจะสะสมจิ๊กซอว์มาติดตั้งได้ถ้าเกิดว่าติดตั้งครบทุกอันเนี่ยเราจะได้รับเพชรเป็นการตอบแทนและเราสามารถขอแลกกับคนที่อยู่ในกิลด์ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีส่วนนี้ส่วนคนที่จะออกจากกิลด์ก็มาที่คำสั่ง League Info ได้เลยนะครับแล้วก็กดที่รูปบ้านนะครับมันจะมีคำสั่งออกจากกิลด์อยู่ตรงนี้ โอเคทีนี้เรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ Mother Box ในตอนนี้มีแค่สองตู้เท่านั้นครับตู้แรกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ใครเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าเอา top tier หน่อยจะเป็น Wonder Woman นะครับอันนี้ผมไปดู tier list ของต่างประเทศมานะครับถ้าเป็นพี่ซุปเนี่ยเขาจะอยู่ tier ที่รองลงมาอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะส่วนตัวผมคิดว่าตาม tier กันละกันครับเลือก Wonder Woman ไปก่อนส่วนตั๋วที่จะใช้เปิดนั้นไม่สามารถใช้เพชรในเกมแลกได้ด้วยนะครับคือเราจะต้องใช้ตั๋วที่ได้จากกิจกรรมต่างๆในเกมหรือไม่ก็ไปซื้อมาครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเราจะได้รับตั๋วสิบใบในการไปเปิดนะอันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกกันละกันครับ แล้วก็มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ server event แต่ว่ามันมีระยะเวลาอยู่ด้วยนะครับในนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจให้เราทำทำเสร็จปั๊บจะมีแต้มดูด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะมีตั๋วพิเศษแจกอยู่ด้วยเห็นไหมครับและผมเห็นในหน้ากิจกรรมของเกมด้วยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีพี่ซูเปอร์แมนคนใหม่ปรากฏตัวออกมาด้วยครับซึ่งอันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะว่าจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับแค่มีกิจกรรมร่วมด้วยหรือจะเป็นคนใหม่เลยถ้าเป็นคนใหม่เลยเราอาจจะเก็บตั๋วพิเศษเนี่ยไว้เปิดหาพี่ซุปคนใหม่ก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูอีกตู้หนึ่งบ้างดีกว่าครับใช้ตั๋วสีม่วงครับแล้วก็สามารถใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนได้และถ้าเกิดเราเปิดไปครบหนึ่งร้อยยี่สิบใบเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษนะครับอ่ะลองเปิดดูแล้วกันครับเอาเท่าที่มีฮะเฮ้ยชื่อขึ้นได้ Red Hood เขา spoil มาล่วงหน้าเลย <laughs> เปิดรอบเดียวได้ epic เลยครับผมแต่ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้คนนี้คือ Mister Freeze นี่ไงนี่ไง Red Hood มาแล้วครับผมเป็นระดับ epic หรือว่าสีทอง พูดถึงผมได้สีม่วงเยอะเหมือนกันนะรอบนี้ได้ทั้งสามคนเนี่ยที่เหลือก็สีฟ้ากับสีเขียวเนาะ งั้นเปิดต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมเปิดได้อีกสามรอบครับเพราะว่าเปิดสิบใบเนี่ยใช้ สองพัน เพชรนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นก็แล้วแต่เลยครับผม ดูทรงแล้วรอบนี้ไม่มีชื่อขึ้นด้วยเนาะงั้นก็หมายความว่าไม่ได้สีทองนะจ๊ะก็ไม่ได้จริงๆนะครับสีม่วงมาซะสี่คนเลยครับโอเคอ่ะเปิดต่อเปิดต่อ เฮ้ยชื่อขึ้นอีกแล้วปะเนี่ยชื่อขึ้นอีกแล้วได้ไนท์วิงครับเขา spoil มาล่วงหน้าครับผมไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้คนนี้คือเรายังไม่มีไงเขาเลยมาแนะนำตัวครับส่วนไนท์วิงคือคนนี้พี่กระบองสองท่อนผมจำได้ พูดถึงดวงก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะโอเคอ่ะเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะครับดูซิว่าชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นแบบนี้ skip เลยก็แล้วกันเนาะ โอเคตามสภาพครับได้สีม่วงมาสี่ใบ พูดถึง rate กาชาปองของเกมนี้นะครับระดับ Epic อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาตรฐานเนาะ Epic คือสีทองนะฮะเขาบอกว่ามันจะการันตีทุกๆ สี่สิบ ใบครับก็เรียกได้ว่าโอเคเลยนะเปิดแป๊บเดียวก็ได้สีทองแน่นอนนะครับส่วนคนที่เราเลือกไว้นะครับจะมีโอกาสเจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้สีทองนะครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับเหมือนแนว idle ทั่วไปเลยก็คือเรากด level up ไปได้เลยมันจะใช้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี นะครับจนกระทั่งเลเวลมันถึง สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปใช้อีกอันหนึ่งก็คือ Convergence นะครับซึ่ง Convergence เนี่ยมันได้จากกิจกรรม Convergence จำได้ไหมที่เราตะลุยด่านแล้วก็ได้รับตัวละครมาเป็นการตอบแทนด้วยนั่นแหละครับ dungeon เดียวกันส่วนต่อมาจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์นะครับเวลามีของดีกว่ามาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเป็นจุดแดงๆเลยกด Auto Equip ไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไอเทมเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับแต่ว่ามันมีเซตของมันอยู่ใส่สี่ชิ้นจะบวกโจมตีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับช่วงแรกก็จะมีแค่เซตโจมตีครับเซตอื่นยังไม่มีส่วนการเพิ่มดาวของเกมนี้ครับช่วงแรกเราใช้เศษของตัวละครอื่นได้เลยนะครับผมไม่มั่นใจนะว่าอัปเกรดไปเยอะๆแล้วต้องใช้ตัวซ้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆครับผมแต่ท่านผู้ชมอย่าใช้เศษมั่วซั่วนะครับตอนนี้มันมีอีเวนต์อยู่ดูด้านบนอ่ะ Event Center เห็นป่ะแล้วก็ดูด้านซ้ายครับจะมีคำสั่ง Character Fusion อยู่นะครับซึ่ง Lex Luthor เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เขาบอกว่าเป็น top tier เลยโหดมากแล้วก็คิดแฟดด้วยนะครับคิดแฟดนี่เขาบอกว่าเป็นสาย heal ที่ดีที่สุดในเกมในตอนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเอาเศษไปใช้แวะมาดูนิดนึงครับว่าเราอยากจะสร้างตัวอะไรหรือเปล่า แล้วก็อันต่อมาเป็น skill อ่า skill เนี่ยมันจะปลดล็อกหลังจากที่เราเลื่อนระดับตัวละครขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันไม่สามารถมาอัพเองได้แบบมั่วซั่วนะครับส่วนอันสุดท้ายเรียกว่าระบบวาสนาก็ได้นะครับแต่ว่าของแบทแมนมันจะซับซ้อนหน่อยข้ามไปก่อนแล้วกันไปดูคนอื่นครับของคนอื่นง่ายๆเลยครับแค่ท่านผู้ชมมีตัวละครที่เกี่ยวข้องก็มากดตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถเสริมให้กับตัวละครนั้นนั่นเองครับทีนี้ให้ออกมาที่หน้าจอตัวละครก่อนนะครับแล้วดูด้านซ้ายจะมีคำสั่ง Level Link Matrix นะครับอันนี้ก็คือระบบดึงเลเวลนั่นแหละเขาจะดูว่าห้าตัวละครของเราใครที่เลเวลต่ำที่สุดก็จะเอาเลเวลเนี่ยแหละมาเป็นฐานแล้วเราก็สามารถเอาตัวละครตัวอื่นที่ยังไม่ได้อัปเกรดมาใส่ได้เลยตัวละครตัวนั้นก็จะมีเลเวลเท่ากับเลเวลฐานนั่นเองนะครับและถ้าเกิดอยากจะเพิ่มช่องแล้วก็เราต้องไปหาไอเทมชิ้นนี้มาครับซึ่งมันได้จากระบบ progression ของเกมอยู่แล้วหรือว่าระบบไกด์นะครับถ้าเกิดว่าเราออกมาดูหน้าจอหลักเลยตรงนี้ครับดูด้านขวาบนมันจะมีคำสั่งไกด์อยู่ตรงนี้นะครับจะเข้าจากทางนี้ก็ได้ครับคือไกด์เนี่ยมันเป็นภารกิจหลักให้เราทำนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จปั๊บเราก็จะได้รับรางวัลมาซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เจ้านี้ก็ได้นะอย่างอื่นก็มีเช่นเพชรเช่นตัวพิเศษที่เอาไว้เปิดตู้ Wonder Woman จำได้ใช่ไหมเออมันก็ได้จากระบบนี้เหมือนกันนะส่วนตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมอยากจะ reset level ทิ้งนะครับดูด้านซ้ายจะมีคำสั่ง Character Retraining นะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยใช้จ่ายห้าเพชรเท่านั้นเองครับก็จะ reset level ได้แล้ว ส่วนต่อมาจะเป็นการอัปเกรดรถจำรถของเราได้ไหมเออจะอยู่ด้านซ้ายสุดเลยครับนอกจากรถแล้วเนี่ยมันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องอัปเกรดรถก่อนอยู่ดี ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถ unlock ของใหม่ๆได้เหมือนกัน ส่วนการอัปเกรดก็ไม่มีอะไรพิสดารครับ อัปเกรดได้โดยใช้เงินแล้วก็ใช้ไอเทมที่เป็นสีม่วงๆ อันนี้ก็ได้จากการลง dungeon หาไอ้มอเตอร์ไซค์จำได้ใช่ไหมที่มันมี dungeon หนึ่งเอาไว้หาของพวกนี้นั่นแหละครับมันก็ drop มาจากที่นั่นหมดเลย เอาล่ะก่อนจากลากันไปนะครับเราไปดูการตั้งค่าของเกมนี้บ้างดีกว่า อยู่ด้านซ้ายบนเลยครับที่เป็นรูปของแบทแมนหรือว่ารูปของเรานั่นเองครับและเกมนี้เขาไม่ได้บังคับตั้งชื่อนะท่านผู้ชมเข้ามาแก้ไขชื่อได้เลยที่นี่นะครับแล้วก็จะมีการตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาจะเจอภาษาก่อนเลย ซึ่งก็ยังคงไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีเรื่องของกราฟิก อันนี้ผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับผมส่วนใครที่มี item code แล้วก็มานี่เลยครับโค้ด redemption นะครับแวะเวียนมาบอกกันด้วยแล้วกันเนาะใครที่มีก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะไว้เจอกันได้ใหม่กับเกมหน้าครับ